ข่าวใส่ไข่โยงใยจนมั่วไม่มีความชัวร์เพราะนี่คือ Soccer Tale News มากันที่ข่าวแรก คาเซมิโร่แจง ผมเป็นแค่เหยื่อ นายคาเซมิโร่ผู้ต้องหารายล่าสุดที่ถูกตัดสินจำคุก 3 แมตช์ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น โดยเขาโวยว่าเขาเป็นเพียงเหยื่อของการไซเบอร์บูลลี่ หลังจากมีภาพหลุดขณะที่เขากำลังบีบคอนายวิลฮิวทำให้โลกโซเชียลเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตัวเขาว่าเป็นคนไม่ดีไปต่างๆ นานา ถึงขนาดที่มีบางคนเปรียบเทียบเขาเป็นบล็อกเลสเนอร์ที่เที่ยวบีบคอคนไปทั่ว ทางด้านครอบครัวของนายคาเซมิโร่ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าเด็กชายคาเซมิโร่หลานของตนนั้นเป็นเด็กดี หลังจากเลิกเรียนมักจะรีบกลับบ้านมาช่วยพ่อแม่ทำงาน และนวดคอให้คุณยายอยู่เสมอ จึงอยากวอนให้สังคมดูคลิปเต็มๆ ว่าจริงๆแล้วจะเห็นได้ว่าคาเซมิโร่นั้นเป็นคนมาห้ามเหตุการณ์การทะเลาะวิวาทระหว่างแอนโทนีและวิลฮิวต่างหาก เพียงแต่ชินวิธีการนวดคอมา เลยเผลอจับคอของวิลฮิวในรูปแบบนั้นเท่านั้นเอง ข่าวต่อมา Mr.Duckทำคอนเทนต์แจกแต้มไม่หยุด Mr.Duckยูทูบเบอร์ชื่อดังที่ชอบทำคอนเทนต์แจกแต้มชาวบ้านไปเรื่อย ที่ตั้งแต่เริ่มปีมายังแจกแต้มไม่หยุด ล่าสุดก็ได้ทำคอนเทนต์สุดปังให้กับนายวูฟแฮมตัน โดยถ้าหากนายวูฟสามารถผ่านด่านที่มีชื่อว่าโจโกเมสและโจเอลมาติปได้ก็รับไปเลย 3 แต้มเหนาะๆซึ่งนายวูฟก็สามารถผ่านด่านไปได้อย่างง่ายดายและคว้า 3 แต้มไปนอนกอดแบบชิวๆล่าสุดเหล่าแฟนคลับของ Mr.Duckต่างบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าคุณภาพคอนเทนต์เริ่มตกและไม่สนุก เพราะหลังๆมามีแต่เกมง่ายๆให้ผู้โชคดีทั้งนั้นเลย เรียกได้ว่าแต่ละเกมแทบไม่ได้ลุ้นอะไรเลย ข่าวต่อมา ส่งผิดหรือตั้งใจกวนตีน นาเซอร์ อัลเคไลฟี เจ้าของบริษัทปารีสแซงต์แชร์แมงได้ออกมารีวิวร้านพิซซ่าชื่อดังอย่างร้านเชลซี โดยให้เพียงแค่1ดาว เพราะร้านเชลซีส่งพิซซ่าผิดหน้าให้กับเขาถึง 3 รอบ โดยตนได้สั่งพิซซ่าหน้าฮาคิมซีเยกไป แต่ที่นายเชลซีส่งให้มากลับได้เป็นหน้าฮาวาเอียนมั่ง เปปโปโรนี่มั่ง ซึ่งไม่ใช่หน้าที่ตนต้องการ ซึ่งพอส่งผิดหลายๆรอบนี้ทำให้เขาไม่สามารถกินพิซซ่าได้ทันพักเที่ยง จึงประกาศว่าจะไม่สั่งพิซซ่าที่ร้านเชลซีอีกต่อไป เพราะไม่รู้ว่าร้านเชลซีส่งผิดจริงๆ หรือตั้งใจกวนเขาแล้วเก็บพิซซ่าหน้าฮาคิมซีเยกเอาไว้กินเอง ข่าวต่อมา ทางลัดสู่แชมป์ง่ายๆ สไตล์จอร์จินโจ อดีตห้องเครื่องคนสำคัญของเชลซี ได้ออกมาไลฟ์โค้ชให้แก่เพื่อนๆชาวพรีเมียร์ลีกได้ฟังว่า ความจริงแล้วการเป็นแชมป์มันง่ายนิดเดียว โดยเราจะต้องเริ่มจากการเปลี่ยน mindset ว่าเราเป็นแชมป์ได้ จากนั้นก็ย้ายทีมจากทีมกลางตารางไปเป็นทีมหัวตาราง ให้เราเป็นแชมป์จริงๆ แค่นี้คุณก็สามารถที่จะเป็นแชมป์ได้ง่ายๆ แถมใช้เวลาไม่นาน ข่าวต่อมา หนีไม่พ้นนักธุรกิจหนุ่มพัวพันทุจริต นายแมนซิตี้หนุ่มนักธุรกิจใหญ่แห่งเกาะอังกฤษ เตรียมโดนตรวจสอบการใช้จ่ายบัญชีย้อนหลัง หลังจากถูกตรวจสอบพบว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ชื่อดังแมนซี888 และเว็บลงทุนเจ้าปัญหาแมนซีทีดีทางเจ้าหน้าที่พบว่าบัญชีของเขามีเงินเข้าออกแบบผิดปกติ มีแนวโน้มว่าจะตกแต่งบัญชีไม่มีความโปร่งใส โดยคณะกรรมการปราบปรามการทุจริตแห่งพรีเมียร์ลีกได้ติดตามเฝ้าดูนายแมนซิตี้มาอย่างยาวนาน และเตรียมเล่นงานนายแมนซิตี้ในเรื่องนี้แล้ว โดยบทลงโทษที่นายแมนซิตี้อาจจะได้รับนั้นมีตั้งแต่การยึดแต้มจนถึงการโดนเนรเทศออกจากประเทศพรีเมียร์ลีก ข่าวสุดท้าย แข่งกันโยน เกิดเหตุการณ์ระทึกใจในการแข่งขันวิ่งมาราธอนพรีเมียร์ลีก เมื่อนายอาร์เซนอลผู้นำอันดับหนึ่งเกิดความชะล่าใจ เพราะคิดว่าตนนำคนอื่นอยู่เยอะ เลยได้แวะข้างทางหวังหาอะไรกินพักผ่อนระหว่างรอคนอื่น จึงได้นำลูกอมมาอมเล่น แต่พอเห็นนายแมนซิตี้นักวิ่งอันดับที่2วิ่งไล่ตามมา จึงร้อนรนรีบวิ่งหวังจะหนีนายแมนซิตี้จึงทำให้ลูกอมเกิดติดคอ และทำให้เขาสะดุดล้มจนเปิดช่องว่างให้นายแมนซิตี้ไล่ทัน แต่เมื่อนายอาร์เซนอลโยนเกมแล้ว นายแมนซิตี้ก็โยนบ้าง ด้วยความชะล่าใจแวะร้านไก่ทอดสเปอร์ แต่อนิจจานายแมนซิตี้ก็เกิดไก่ติดคออีกทำให้ระยะห่างของเขากับอาร์เซนอลก็ยังเท่าเดิม โยนมาโยนกลับไม่โกงนะเนี่ย แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นกันยังไง ทั้งข่าวของแมนซิตี้คิดว่าเขาได้โกงจริงๆหรือเปล่า และบทลงโทษของพวกเขาควรจะโดนอย่างไร ตัดแต้มไหม หรือปล่อยตกชั้นไปเลย และในข่าวอื่นๆ ชอบไม่ชอบข่าวไหน อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกัน ถ้าหากชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์คลิปนี้ เพื่อให้คลิปของเราถูกกระจายและมองเห็นได้มากขึ้น เราจะได้มีเพื่อนมาเมาเรื่องฟุตบอลด้วยกัน ดูฟุตบอลสนุกนะ อย่าไปซีเรียสกับมันมาก ขอบคุณครับ